สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปาย สุขุสุคนลุงป้าอาวอาหน้าเบ้าหน้าสาว ผู้ติดตาม ฮานอย เป็นจังไดฮานอยแตกอยู่เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีแตก แตกไป น้อยหนึ่ง เข้าสามลูดพี่น้องสามลูดกับหนึ่งน้อยแตกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่แม่นแตกหนึ่งไหมแตกสองสามสี่บนไหม แตกหนึ่งกับสี่รูดพี่น้อง มือว่านนี่ฮานอย แตกอยู่เฉพาะกิจก็แตก เฉพาะกิจก็เขารูด กาศาสตร์ลุดไป พิเศษแตก ปกติก็เขาสองรูด บนล่าง วี ไอ พี ก็เขาสองรูดบนล่าง ได้สี่รูดพี่น้อง ว่ามันได้สามรูดบ่แม่นได้สี่รูดเก่งเมื่อวานนี่เก่ง เราพัฒนาให้เก่งเด้อพี่น้องเด้อ แตกบน เขาวินสามตัวสองตัวละสามตัวบนสองตัวล่างอีกเขาวินพร้อมขันไผเขาวินกับเขาวินทั้งสองตัวสามตัวล่างบนเขาหมด ถ้าจับซุ่มจับคู่ซุ่มจอกับเขา เก้าซี่ตรงๆแตก ล่างไปแตกบน ดีใจนะพี่น้องอยู่ ผู้ได้ติดตามก็ได้ ฮานอยก็เดินดีเมื่อวานนี่ เราสะยังเบิ่งว่าท่านหุดว่าท่านเห็นเราสามัคคีกับ เรา ประตูไส้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังเบิ่ง เมื่อวานฮานอยกับ เราพัฒนาเก่งแล้วเราพัฒนานี่เก่งคักกว่าหมู่ ได้สอง แตกทั้งบนทั้งล่างทั้งวินเนาะพี่น้องเนาะ แตกบนตัวจอ แตกล่างตัววิน แตกบนสามตัววิน พุ่นพี่น้อง เอาวันนี้ก่อนสิไปเบิ่ง วันขอ ฮานอยวันที่ยี่สิบเจ็ดของวันที่ยี่สิบเจ็ดก็เบิ่งเมื่อวานนี้ผ่านมาก็เนาะยี่สิบหกก่อน ฮานอยวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเฉพาะกิจกะ คู่ วิ่งกะ เด่นเจ็ดล่องหกเข่าหกพี่น้องได้สี่หก เจ็ดไปยุ่นลักลอยพี่น้อง จักเป็นพี่น้องจับบ่จับแบบนั้น เขาลูด สี่หก เขาตัวสำรอง กาซาด ลุดไปพี่น้อง มาพิเศษเด่นหกล่องหา เขาหกตัว เขาหกตัวเด่นนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าจับคู่ไว้เจ็ดหกเลยแตกเจ็ดหก เจ็ดหกแตกบนสองเจ็ดหก ปกติ เด่นสามร่องศูนย์ เข้าสามเลยพี่น้อง เข้าสามเลย ได้ สามสามสามห้า วี ไอ พี คู่วิ่งเด่นสี่ร่องห้า เข้าห้าพี่น้อง ได้สองหลุดเด้อห้า ได้เก้าห้ากับห้าเจ็ด เก่งพี่น้องเก่งมือว่านนี่ สี่หลุด กับแตก แตกหลุดแล้วพี่น้องเก่งแล้วมาเบิ่งวันที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้องมานี่ สิเป็นตัวไหนเนาะ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบแปดเฉพาะกิจจับคู่ แปดเก้า แปดเก้า เก้าสาม เก้าศูนย์ วิ่ง วิ่งเก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์ กลมเก้าศูนย์ ล่องเก้าสาม ล่องแปดเก้า คู่วิ่งเด่นเก้าล่องศูนย์ กาศาสตร์ จับคู่ สามศูนย์ แปดสาม วิ่ง วิ่ง แปดสามวิ่ง แปดสามวิ่ง กลมแปดสาม ร่อง สามศูนย์ คู่วิ่งเด่นสามร่องแปด พิเศษ พิเศษ จับคู่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด วิ่ง เก้าเจ็ดวิ่ง เก้าเจ็ดวิ่ง กลม เก้าเจ็ด ล่องเก้าหนึ่งล่องเก้าศูนย์ คู่วิ่ง เด่นเก้าล่องเจ็ด ปกติ ปกติ จับคู่ เจ็ดหก เก้าหก เก้าสี่ วิ่ง เก้าสี่วิ่ง เก้าสี่วิ่ง กลมเก้าสี่ ร่องเก้าหก ร่อง เจ็ดหก คู่วิ่ง เด่นเก้าร่องสี่ วี ไอ พี พี่ จับคู่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เก้าเจ็ด วิ่ง วิ่ง เก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ดกลมเก้าเจ็ด ล่องเจ็ดแปดล่องเจ็ดห้า กูวิ่งเด่นเจ็ด ล่องเก้า กลุ่ม กลุ่ม หกหก หกหก ศูนย์เก้า สาม สี่ หนึ่งแปด สาม แปด เจ็ดห้า ไล่ แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอให้เข้ามาแล้วเอาไปรุ่นโศกกันมือ มือแรงพี่น้อง ผู้ใดถ้ารุ่นเล่าวมืออื่นจังสิปล่อยเด้อพี่น้องเด้อ ไทยก็ปล่อยสุดเดียวนั่นละ เขาไปเบิ่งโลด ขึ้นย้อนหลังเบิ่งจังสิเห็นไทยเป็นตัวใดก็อยู่หันละ ห้าน้อยวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบ แปดเฉพาะกิจจับคู่ แปดเก้าเก้าสามเก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์ กลมเก้าศูนย์ล่อง แปดเก้าล่องเก้าสามคู่วิ่งเด่นเก้าล่องศูนย์ กาซาด สามศูนย์แปดสาม วิ่งแปดสามกลมแปดสาม ล่องสามศูนย์คู่วิ่งเด่นสามล่องแปด พิเศษ จับคู่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ด กลมเก้าเจ็ดร่องเก้าศูนย์ร่องเก้าหนึ่ง คู่วิ่งเด่นเก้าร่องเจ็ด ปกติ เจ็ดหกเก้าหกเก้าสี่ วิ่งเก้าสี่กลมเก้าสี่ร่อง เจ็ดหกร่องเก้าหก คู่วิ่งเด่นเก้าร่องสี่ วี ไอ พี เจ็ดห้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ดกลมเก้าเจ็ด ร่องเจ็ดห้าเจ็ดแปด คู่วิ่งเด่นเจ็ดร่องเก้า พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โศกโศกมันมันกันเด้อ มือแรงสี่โมงครึ่ง รวยไล่วันกันพี่น้องหาขาปลาทูขาหมูขาไก่ไปเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องทุกคน เฮงเฮงปังปังเงินให้น้องทองให้ไหล อย่าเก็บอย่าจนพี่น้อง พอกันอีกเที่ยนึงกับมือวันที่สิบยี่สิบแปดพุนละพี่น้องมือ สิ้นเดือนพุนละมืออื่น สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี